ลงทะเบียนกู้เงินออมสินสูงสุด 500,000 บาท ผ่านเว็บไซต์ MyMo เช็คเงื่อนไขด่วนลงทะเบียนกู้เงินออมสินสูงสุด 500,000 บาท ผ่านแอป MyMo เว็บไซต์ www.gsb.or.th ปลอดหลักทรัพย์ค้ำประกันผ่อนนานสูงสุด 7 ปี เช็คเงื่อนไขเลยธนาคารออมสินออมสินออกสินเชื่อส่วนบุคคลธนาคารออมสินสมัครง่ายๆผ่านแอป MyMo ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ 9 กันยายน 65 ดอกเบี้ยพิเศษวงเงินสูงผ่อนสบายได้เงินก้อนพร้อมใช้โดยมีจุดเด่นรายละเอียดดังนี้สินเชื่อส่วนบุคคลกู้ง่ายดอกเบี้ยต่ำไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันจุดเด่นกู้เงินออมสินไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันวงเงินกู้สูงสุด 10 เท่าของรายได้และไม่เกิน 500,000 บาทสามารถนำเงินเพื่ออุปโภคบริโภคหรือเพื่อนำไปใช้ชำระหนี้สินเชื่อรายย่อยประเภทอื่นรายละเอียดสินเชื่อกู้เงินออมสินจำนวนเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 10 เท่าของรายได้รวมและไม่เกินรายละ 500,000 บาททั้งนี้เป็นไปตามเกณฑ์การพิจารณาที่ธนาคารกำหนดระยะเวลาชำระเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 7 ปีเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระกู้ต้องไม่เกิน 65 ปี 1 กรณีไม่ใช่บุคคลค้ำประกัน 1.1 เป็นผู้มีรายได้ประจำระยะเวลาการชำระเงินสูงสุดไม่เกิน 7 ปี 1.2 เป็นผู้ประกอบการอิสระหรือเจ้าของกิจการระยะเวลาชำระเงินกู้สูงสุดไม่เกิน 5 ปี 2 กรณีบุคคลค้ำประกันระยะเวลาชำระเงินกู้ไม่เกิน 7 ปีดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดรายละเอียดการสมัครคุณสมบัติผู้กู้เป็นบุคคลที่มีอาชีพและรายได้แน่นอนมีอายุครบ 20 ปีขึ้นไปและเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 65 ปีกรณีเป็นลูกค้ารายใหม่ต้องมีคุณสมบัติดังนี้กรณีเป็นผู้มีรายได้ประจำต้องมีเงินเดือนเดือนต่อเดือนตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไปและมีอายุงานในที่ทำงานปัจจุบันไม่ต่ำกว่า 2 ปีกรณีเป็นผู้ประกอบการอาชีพอิสระหรือเจ้าของกิจการต้องมีรายได้รวมขั้นต่ำต่อเดือนตั้งแต่ 30,000 บาทขึ้นไปและมีอายุงานหรือดำเนินกิจการในปัจจุบันมาแล้วไม่ต่ำกว่า 2 ปีกรณีเป็นผู้กู้รายเดิมสินเชื่อเคหะและสินเชื่อไซทองกรณีใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันต้องมีคุณสมบัติเพิ่มเติมดังนี้ไม่เป็นลูกหนี้โครงการบ้านเอื้ออาทรและสินเชื่อเคหะพนักงานออมสินบัญชีสินเชื่อเดิมมีประวัติการชำระหนี้ดีโดยในระยะเวลาย้อนหลัง1 ปีไม่มีหนี้ค้างชำระและไม่มีประวัติปรับปรุงโครงสร้างหนี้ TDR มีอายุงานในที่ทำงานประจำไม่ต่ำกว่า 6 เดือนและไม่สามารถกู้ร่วมได้เป็นผู้ฝากเงินประเภทเผื่อเรียกของธนาคารหลักประกันให้ใช้กรณีใดกรณีหนึ่งดังนี้ 1. กรณีไม่ใช่บุคคลค้ำประกัน 2. กรณีบุคคลค้ำประกันให้ใช้บุคคลค้ำประกันได้มากกว่า 1 คนและมีสัดส่วนการค้ำประกันได้ไม่เกิน 10 เท่าของรายได้รวมโดยผู้ค้ำประกันต้องมีคุณสมบัติดังนี้ 2.1 มีอายุครบ 20 ปีขึ้นไปและเมื่อรวมอายุผู้ค้ำประกันและระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 65 ปี 2.2 มีถิ่นที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้ 2.3 เงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้ 1. กรณีเป็นผู้มีรายได้ประจำต้องมีเงินเดือนเดือนต่อเดือนตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไปและมีอายุงานในที่ทำงานปัจจุบันไม่ต่ำกว่า 2 ปี หรือ 2. กรณีเป็นผู้ประกอบการอิสระหรือเจ้าของกิจการต้องมีรายได้รวมขั้นต่ำต่อเดือนตั้งแต่ 30,000 บาทขึ้นไปและมีอายุงานหรือดำเนินกิจการในปัจจุบันมาแล้วไม่ต่ำกว่า 2 ปี